ทุกปีแรงงานไทยกว่า หนึ่งแสน คนออกจากบ้าน เพื่อหาโอกาสในต่างแดน แต่ที่จริงแต่ละประเทศก็มีเรื่องที่เราไม่ได้เห็นบนหน้าสังคม นี่คือ ห้า ประเทศที่แรงงานไทยไปทำงานมากที่สุด
หนึ่ง ประเทศเกาหลีใต้คือจุดหมายของแรงงานไทยจำนวนไม่น้อย ด้วยระบบ อี เก้า ที่เปิดให้คนไทยไปทำงานอย่างถูกกฎหมายในภาคอุตสาหกรรม เกษตรและประมง รายได้เฉลี่ยต่อเดือนประมาณ ห้าหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น บาท แต่สิ่งที่ต้องแลกกลับมาไม่ใช่แค่หยาดเหงื่อ แต่มันคือความกดดันในทุกลมหายใจ แรงงานบางคนต้องทำงานวันละ สิบสองถึงสิบสี่ ชั่วโมง พักแค่ไม่กี่นาที หอพักแออัด หกถึงแปด คนในห้องเดียว อากาศหนาวติดลบ ไม่มีฮีเตอร์ อาหารไม่คุ้นลิ้น และความคิดถึงบ้านที่กัดกินหัวใจ หลายคนเลือกจะอยู่ต่อแบบผิดกฎหมายหลังหมดสัญญา เพราะคิดว่าอยู่ต่อจะได้เงินมากขึ้น แต่กลับต้องหลบซ่อนใช้ชีวิตแบบไม่มีตัวตน ใครป่วยก็ต้องทน ใครตายก็กลับบ้านในโลง อย่ามองแต่เงินเดือน ต้องมองถึงชีวิตจริง เกาหลีใต้ไม่ได้มีแค่ไอดอลและซีรีส์ แต่มันคือสนามสอบชีวิตที่โหดที่สุดสำหรับคนไม่มีสิทธิ์เลือก
สอง ไต้หวัน คือประเทศที่มีแรงงานไทยมากที่สุดในโลก มากถึงกว่า ห้าหมื่น คน ส่วนใหญ่ทำงานในโรงงานอุตสาหกรรม ดูแลผู้สูงอายุ หรือเกษตรกรรม โดยได้ค่าแรงเฉลี่ยประมาณ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น บาทต่อเดือน ฟังดูอาจคุ้ม แต่สิ่งที่คนข้างนอกไม่เคยรู้ คือแรงงานบางคนต้องอยู่กับผู้สูงอายุตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีวันหยุด ไม่มีเวลาพักใจ ทำหน้าที่เป็นทั้งพยาบาล คนรับใช้ และครอบครัวในคนเดียว ค่าแรงที่เห็นยังไม่หักค่าที่พัก อาหาร และประกัน บางคนโดนหักค่าบริการนายหน้าไปก่อนที่จะเริ่มงานด้วยซ้ำ บางคนทนไม่ไหว หนีออกมาจากนายจ้าง กลายเป็นแรงงานผิดกฎหมาย และถูกตามล่าโดยระบบตรวจคนเข้าเมือง ไต้หวันอาจไม่ไกล แต่มันไม่ง่าย เงินที่ส่งกลับบ้านทุกเดือน อาจมีราคาที่แพงกว่าที่ใครเข้าใจ
สาม ญี่ปุ่น แรงงานไทยในญี่ปุ่นมีราว แปดพัน คน โดยส่วนใหญ่เขาผ่านระบบ ที ไอ ที พี หรือ เอส เอส ดับเบิลยู ซึ่งเป็นโครงการแรงงานฝึกหัดในภาคเกษตร ก่อสร้าง และโรงงาน งานหนัก งานจริง และวินัยญี่ปุ่นที่เข้มงวดทุกขั้นตอน ค่าแรงเฉลี่ยอาจอยู่ที่ ห้าหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น บาท แต่นั่นยังไม่รวมภาษีที่ถูกหัก ค่าใช้จ่ายจิปาถะ และระบบรายจ่ายที่สูงลิ่วของญี่ปุ่น เรื่องจริงที่ไม่ค่อยมีใครบอกคือ บางคนถูกใช้งานเหมือนแรงงานถาวร ทั้งที่มาฝึกงาน บางบริษัทไม่ให้หยุด ไม่มี โอ ที ไม่มีทางเลือก ในชนบทญี่ปุ่น การใช้ชีวิตโดดเดี่ยว ท่ามกลางภาษาที่ฟังไม่ออก และวัฒนธรรมที่ไม่คุ้นชิน ทำให้หลายคนกลายเป็นคนเงียบ พูดน้อย จนป่วยเป็นโรคซึมเศร้าโดยไม่รู้ตัว ญี่ปุ่นอาจสวยในภาพโปสเตอร์ แต่มันคือประเทศที่ต้องใช้ใจแข็งที่สุดในการอยู่ให้รอด สี่ อิสราเอล อิสราเอลเคยเป็นประเทศที่แรงงานไทยเกือบ สามหมื่น คน เลือกไปทำงานเพราะค่าจ้างสูงถึง สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทต่อเดือนในภาคเกษตรกรรม โดยเฉพาะในทะเลทราย เน้นงานปลูกพืชในเรือนเพาะชำและระบบน้ำหยด แต่หลังเหตุความรุนแรงในปี สองพันยี่สิบสาม หลายชีวิตเปลี่ยนไปตลอดกาล แรงงานไทยเสียชีวิตจำนวนมาก บาดเจ็บอีกนับสิบ และอีกจำนวนไม่น้อยที่ต้องกลับประเทศโดยไม่ได้วางแผน แม้ก่อนหน้านั้น อิสราเอลจะขึ้นชื่อว่าจ่ายดี แต่ก็เคยมีข่าวแรงงานไทยถูกบังคับให้ทำงานเกินเวลา ถูกหักเงินค่าที่พัก หรือได้รับค่าจ้างต่ำกว่าที่กฎหมายกำหนด อยู่ในฟาร์มกลางทะเลทรายที่ห่างไกล ไม่มีวันหยุด ไม่มีสวัสดิการ ไม่มีความปลอดภัย ความเครียดสะสมหนัก จนแรงงานบางคนตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง อิสราเอลไม่ใช่ประเทศที่เหมาะกับทุกคน มันคือดินแดนที่ต้องเลือกด้วยหัวใจ และเตรียมใจยอมรับทุกอย่าง
ห้า มาเลเซีย มาเลเซียใกล้ไทยเพียงแค่ก้าวข้ามชายแดน มีแรงงานไทยประมาณ สี่พันเก้าร้อย คน โดยเฉพาะในภาคเกษตร ประมง และงานก่อสร้าง ที่ใช้แรงงานเป็นหลัก คือค่าครองชีพต่ำ การเดินทางง่าย และบางคนเลือกทำงานข้ามวันกลับบ้านได้ แต่ข้อเสียที่ร้ายแรงคือความไม่แน่นอน แรงงานหลายคนไม่ได้เข้าสู่ระบบอย่างถูกกฎหมาย ไม่มีสัญญาจ้าง ไม่มีประกัน และค่าแรงไม่แน่นอน จ่ายตามวัน จ่ายไม่ครบ หรือจ่ายช้าก็มีให้เห็นบ่อย หลายคนถูกลอยแพกลางทาง ถูกโกงค่าจ้าง ถูกจับส่งกลับไทยโดยไม่มีใครดูแลหรือรับผิดชอบ มาเลเซียอาจใกล้ แต่ใช่ว่าจะปลอดภัย ทุกก้าวที่เดินข้ามไปต้องมีสติ ต้องมีข้อมูล และต้องพร้อมรับมือกับทุกอย่างที่อาจไม่เป็นอย่างที่คิด
การไปทำงานต่างประเทศไม่ใช่แค่การหาเงิน แต่มันคือการเดิมพันชีวิตกับระบบที่เราไม่รู้จัก อย่าหลงเชื่อแค่คำพูดนายหน้า หรือภาพสวยงามจากคนที่โชคดี เพราะข้างหลังความสำเร็จมีน้ำตาหลายพันหยดที่ไม่มีใครเห็น